วอีกหนึ่งตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าหนูขออนุญาตปล่อยรีวิวก่อนเลยรอบเช้า พี่ๆให้ส่งฟรีไปเลย ให้ส่งฟรีไปเลย งานท้ายไลฟ์ท้ายไลฟ์สองลูกสุดท้ายเดี๋ยวหนูให้ส่งฟรีลูกรีวิวไปนะ
ค่ะ เฮ้ยน่ารัก
ลูกค้าตัวนี้ชุดนอนขนนุ่ม ให้ดูผ้าใกล้ๆ
ค่ะ
ชุดนอนขนนุ่ม บางคนเรียกผ้านาโนอันเดียวกันนะคะ ชุดนอนผ้าขนหนู feel นั้นลูกค้าจ๋า
ที่เหมือนพวกผ้าห่มอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ผ้านาโนผ้าขนนุ่มเนี่ย เวลานอนห้องแอร์นอนอากาศเย็นๆนะพิงสบายมันมันฟินมาก
สบายมาก วิลูกนี้ออกตัวแบบเต็มๆด้วยนะที่เป็นหัวสัตว์หัวการ์ตูน
มีงานหัวสัตว์ให้ลุ้นงานการ์ตูนนะคะลูกค้าจ๋ามีงานชุดเซ็ตแล้วก็มีไม่เซ็ตด้วยนะคะ
อ๋อนี่ไง นี่ไง
มีทั้งชุดเซ็ตแล้วก็ไม่เซ็ตด้วยแต่ลูกค้าหนูจะไปเปิดเอาไอ้ตัวเนี้ยกัน
นี่
เปิดเอางานหัวสัตว์ เปิดเอางานแฟนซีนะคะจำนวนอาจจะหนานิดนึงในบางตัวนะลูกค้า
ใช่ค่ะ
จะอยู่ประมาณหกสิบ ห้าสิบ หกสิบตัวนะคะห้าสิบ หกสิบตัวประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวบางมีตัวหนามีคละไซส์เล็กใหญ่ เสื้อสวมหัวเนี่ยเสื้อนอนแบบทรงสวมหัว ทรงกระดุมหน้า งานชุดหม
มีติดแบบทรงแบบแจ็คเก็ตไปบ้างนะ
ี กางกุ้งกางเกงมีหมดแต่จะเป็นงานผ้านาโนทั้งหมดเลยค่ะพี่
ใช่ค่ะ
เป็นงานผ้านาโนทั้งหมดเลย ราคากระสอบละลูกละพันเก้า
ถูกมาก
แอดพิงตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดลูกค่ะพี่
เออ
เหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดกระสอบเด้อยี่สิบเอ็ดก้อน ก้อนละสี่สิบห้ากิโล อันนี้ก็งานงานไว อันนี้เป็นงานไม่ค้างล็อตเลยนะลูกค้า ไม่ค้างล็อตเลยค่ะ ตัวนี้ล็อตใหม่ทั้งหมดเลยอุ้ยมีกางเกงแบบนี้ด้วยน่ารักมาก ไปแยกขายเสื้อกางเกงก็ได้ หรือถ้ามันมาเป็นคู่เซ็ตก็จะขายเป็นจับเซ็ต
ค่ะ
ก็ทำราคาได้เหมือนกันนะลูกค้าจ๋าโอเคนะ ลูกละพันเก้ากำลังเย็นๆหนาวๆกำลังน่าขายช่วงนี้
เนี่ยลมเย็นก็มาอยู่นะ
เดี๋ยวรีวิวให้ส่งฟรีรหัส ซี เอฟ อะไรนะ
เอฟนอนหนูหนึ่งสอง
นอนหนูหนึ่งสองค่ะ
อุ้ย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 จะล้ม นี่
โอ้โห
น่ารักมาก
น่ารักอ่ะ ลูกละพันเก้าเป็นกระสอบชุดนอนขนนุ่มนะคะ
โคตรสวยเลยอ่ะ
อุ้ยทำไมไอ้ลายทหารมันมาเป็นซุดเหรอ เป็นเสื้อ เอ้า มีแบบอันนี้น่าจะมือหนึ่ง เนี่ย มีติดมือหนึ่งมือหนึ่งลายพรางไปด้วย พี่สาวขายแยกกันนะ ค่อยๆขึ้นทีละตัวเชื่อหนู เออ ค่อยๆขึ้นทีละตัว ถ้าเป็นแบบซ้ำเนี่ยเก็บไว้เลยพวกลายพราง พี่ขาขนนงขนนุ่มได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะคะ ลูกค้า ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะ พี่สาวเอาไปลุ้นพวก เอ่อ แฟนซี
ใช
หัว่สัตว์นะคะ มีทั้งเสื้อ มีทั้งวิน่ารักจังเลย ไทเกอร์นะ โอนแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใครโอนแล้วขอให้ได้ของปังๆทุกคนนะคะกรีดร้องแน่นอนล็อตนี้ ลูกค้าจ๋า ถ้าถ้าผ้าหนาวอ่ะ มันจะเป็นล็อตที่โรงงานเขาเก็บวัตถุดิบช่วง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ช่วงหน้าร้อน
ค่ะ
บางทีไอ้ช่วงหน้าร้อนเนี่ยผ้ามันสวยมากเลยนะ ลูกค้าเนาะช่วงผ้าหน้าร้อนอ่ะ จะแฟชั่นจะอะไรก็แล้วแต่เว้ยนี่เป็นเป็นกางเกงเซ็ตปะเนี่ยอะมีแบบซ้ำนะลูกค้า
ใช่
แต่แม่มั่นใจได้เลยเนี่ยผ้าใหม่แน่นอน เนี่ยมือหนึ่งแน่นอน ลูกค้ายางเอวเสียน้อยค่ะนะคะ ราคา พันเก้าร้อยบาท
คุณหนูมาก
ถ้าใครดูแล้วจะเอาก้อนใหม่นะ พี เจ็ดสิบ เฮ้ยรหัสเดิมเหรอแป๊บหนึ่งนะ เอาใหม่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 แม่ ลูกใหม่ พี สี่เจ็ด นะ พี สี่เจ็ด นะ ไอที่ขึ้นมามาอันนั้นเป็นรหัสเสื้อยืดเสื้อยืด อันนั้นรหัสเสื้อยืดนะแม่ นะคะ ถ้าใครจะเอาเสื้อชุดนอนนะคะ งานกระสอบชุดนอนตัวนี้เลยขนนุ่ม
เฮ้ย
พี สี่เจ็ดนะคะ
ลายสวย
ก้อนใหม่ มีอยู่ยี่สิบแม่ มีอยู่ยี่สิบไปลุ้นหัวสัตว์เอานะคะ ลูกรีวิวนอนหนูหนึ่งสองเนาะ ลูกรีวิวนอนหนูหนึ่งสองชุดนอนขนนุ่ม นุ่มจริง นุ่มจริงไม่ติงหนัง นี่ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ว่ากันนะ ลูกค้า แจ็คเก็ตแฟชั่นยังเลยค่ะ พี่แจ็คเก็ตแฟชั่นรหัสอะไรอะ แอล ศูนย์สาม หรอ หรือว่าแจ็คเก็ตแฟชั่นของป้ายไหนพี่
มิกกี้เมาส์
อยากดูอยากดูเบอร์ไหนดี
เฮ้ยน่ารักจังเลยพลอย
อันนี้น่ารักจัง
ใช่
ไซส์ เอ็ม
คุณนงคุณหนู
อูอันนี้น่ารัก เนี่ย อลังการ งานอารังอารังอารังแบบนี้เลยพันเก้าค่ะพี่
อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห
หนึ่งพันเก้าร้อย
เนี่ย
โอ้โห ชุดหมีเต็มตัวนะ อันนี้ชุดแบบเต็มตัวเลยนะ
<laughs> ใหญ่สะใจ
นี่ค่ะ ค่ะพี่ป้ายแพนด้า